ดีชาวเศรษฐีทุกคนครับ หาหายไปนาน แล้วก็วันนี้เราจะมาลองทำอีเวนต์ใหม่ดูก็คือซูเปอร์รองเท้า เอ้ย นั่นแหละซูเปอร์รองเท้าทาสี ก็คือเดี๋ยวนี้เกมจะเริ่มเอาแบบซูเปอร์มาให้เราเติมแล้ว เราสามารถหาได้จากแพ็คพรีเมียมได้นะ แต่ว่ามันออกน่าจะออกยากมากๆอ่ะ มากๆเลย แล้วก็ถ้าเราไม่หาจาก เออ ถ้าเราหาจากแพ็คพรีเมียมไม่ได้ เราก็ต้องไปซื้อ แปดสิบเก้า บาท เพื่อเอามาทำเป็นซูเปอร์ ซึ่ง ซึ่งจี้ซูเปอร์มันเป็นอัตราการออกที่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ ค่อนข้างเยอะมากๆ ก็คือมันจะเพิ่มจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากธรรมดาเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังสอง turn มันจะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันจะเป็นจี้ที่โหดมากสำหรับคนเติมซูเปอร์ จะว่ายังไงดี เกมเศรษฐีมันเหมือนกับจะให้เราเติมมากขึ้น เพื่อจะให้เรากลายเป็นผู้เล่นที่เก่งมากขึ้น การเติมเพื่อเก่งเนี่ยมันอาจจะไม่ดีสำหรับบางคนที่ไม่มีเงินนะ จี เอ็ม อย่างน้อยก็ถ้าจะทำเป็นซูเปอร์ก็อาจจะมีหาวัตถุดิบเพิ่มแบบนี้ก็ได้ เผื่อคนเขาไม่มีเงินอย่างเงี้ย แล้วเขาจะหาไม่ได้ไง เขาหามาก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาเติมอย่างเงี้ย เพราะ แปดสิบเก้า บาทมันก็ข้าวสองสามมื้อได้เลยนะ อืม จี้นี้มันเป็นจี้ป้ายสีที่ดีที่เหมาะกับสายวิกมากๆเลย แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือต้องจ่ายค่าผ่านทางนี้แหละ แล้วก็ต้องรวยมากๆเหมือนกัน เราจะหาเอาไว้รอซิด ซึ่งไม่รู้ว่าซิดจะมาเมื่อไหร่นะ เราเปิดจากของฟรีได้ A มาสามชิ้น แต่มันไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเราอะ A อะ ที่เป็นปัญหาก็คือ A บวกนี่แหละ ถ้าเราจะหา S สิบ ชิ้น เราก็ต้องหา A บวก เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราจะหา S ห้า ชิ้น เราก็ต้องหา A บวก สิบ ชิ้น ซึ่งมันค่อนข้างยากมากๆเลย เราจะลองใช้เพชรไปประมาณ เห็นในกลุ่มเขาปิดประมาณ ห้าพัน นิดๆอะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ถ้าเกิดว่า ห้าพัน ไม่ผิด ไม่ปิด เราก็จะคิดอยู่ว่าจะเอายังไงต่อ แต่ก็ลองสุ่มดูก่อน เพราะว่าจี้นี้เราก็อยากได้เหมือนกัน มากล่องแรกเลย เอาเต็มก่อน อ้าว สุ่มไม่ได้อีก แป๊บนึง แพ็คแรก เราไปขายจี้มาแล้วเนาะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตอนนี้เรามีพื้นที่ว่าง หนึ่งร้อย เลย อ่า ครั้งแรกก็ได้ A บวกเลย เหมือนจะดี เหมือนจะดี แต่เราต้องหา สิบ อันนะทุกคน แพ็คที่สอง มาไหม ไม่มา แพ็คที่สาม สิบอัน เอ้ย ไม่ใช่ ห้าพัน ก็ต้องเหลือ แปดพัน ถ้าเราเพชรเราเหลือ แปดพัน ปุ๊บ แล้วเรายังไม่ปิดเรา เราจะคิดละ เราจะเริ่มคิดละ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราปิดมาเราจะเติมไหม ก็คงต้องเติมแหละ เพราะว่าแบบซูเปอร์มันโหดกว่า โหดมากๆเลย จะมี S ไหม ไม่มี โอ้ ตอนนี้ A ยังไม่ออกมาเลยนะ ทั้งๆที่ A บวกมันออกมาแล้ว A มันก็ใช้เยอะอยู่นะ จี เอ็ม นะ ออกมาเถอะนะ S มาอีกแล้ว ถ้าเป็น S S วัตถุดิบอาจจะดีใจ <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่ไง โอ้โห อย่าบอกว่าเอามาล่อหนึ่งอันแล้วก็ไปเลยนะ อย่านะ ทุกคนว่า อีเวนต์จี้กับ อีเวนต์การ์ดอันไหนยากกว่ากัน จี้โหดๆกับการ์ดโหดๆอะ สำหรับเรามันยากพอๆกันเลย เนี่ย ดู ไม่ออกมาเลย ออกมาเถอะ A บวก ไม่มา มาอีกมา S S ก็ได้ S วัตถุดิบอะ ไม่มีเหรอ มาเถอะนะ ไม่ออกมาจริงๆอะ A บวกชิ้นที่สอง ดูนะว่าเราจะได้เท่าไหร่ A อันที่เท่าไหร่ มาเถอะ หาสิบอันเลยนะ A บวกอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วเรามาสุ่มตอนนี้มันจะได้ไหม แบตก็จะหมดอีก โอเค เต็มยังคะแนนของขวัญ อีกครั้งหนึ่งเหรอ โอ้โห เกลือมากอะ คะแนนของขวัญจะออกมาไหมเอ่ย ถ้าออกมาก็ดีนะ มันเป็นจี้เครื่องรางที่เหมาะกับสายวิกนะ เพราะว่าเวลาถ้าสมมุติเราโดนดูดไปอย่างเงี้ย เราก็ป้ายสีได้ ถ้าสมมุติเราเดินไปตกเอง เราให้เจ็ตแพ็คออก เออ ถ้าเราใส่ไปกับเจ็ตแพ็คใช่ไหม มันก็จะยกเว้นปุ๊บ แล้วเราก็จะป้ายสี พอป้ายสีแล้วก็ย้ายไปทำวิกอีก ดี ดีงาม สายวิกกำลังจะบูมในไทยแล้ว แต่ไม่รู้จะสู้สายลมได้ไหม ก็ไม่แน่ใจ มาสิ ไม่มา มีอะไรให้เปิดอีกไหม ของฟรี ในกล่องจดหมาย ไม่ออก โอ้โห ยากนะเนี่ย สิบอัน เราได้อันเดียวอยู่เลยอะ A บวกมันต้องออกบ่อยๆนะ ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ แล้ว A มันก็ต้องหาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวก่อน จี เอ็ม ใส่ใส่ A บวกมาไหม ไม่ใช่ ใส่เปอร์เซ็นต์การ drop มาเท่าไหร่เนี่ย ไอ ดี เราเนี่ย เดี๋ยวว่าไปก็หาว่าล็อก หาว่าอะไรอีก หาว่าระบบนี้ไม่มีล็อก พอผู้เล่นด่าใช่ไหม A บวกมาเถอะ <coughs> เริ่มเหนื่อยแล้วนะ S มาเลยก็ได้มา โอ้โห อะไรเนี่ย เราทำอีเวนต์อยู่ไหมเนี่ย สำหรับพันเนี่ย <laughs> ไม่ออกแม้กระทั่ง A ทั้ง A บวกเลย ออกมาบ้างก็ได้ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่เนี่ย เฮ้ย ไม่จริง จี เอ็ม ไม่จริงนะ เหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้ว โอ้โห อะไรวะ มาเถอะ โอ้โห สุดยอด A บวกอ่ะ อันที่สองอ่ะ ยังไม่มาเลยทุกคน มันยากไหมล่ะ โอ้ อันที่สองมาเถอะ นะ โอ้โห ไม่มา จะเต็มอีกแหละ อ๋อ my god S ถ้าไม่ใช่วัตถุดิบก็ไม่ต้องมาก็ได้นะ คะแนนลัคกี้บ้างอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เกือบสองพันแล้วมั้งเนี่ย A บวกมาอันเดียวเนี่ย เฮ้ย แล้วเราหาสิบอันนะเว้ย เราหาสิบอันนะ เราหาสิบอันนะ โอ้จะเต็มอีกแล้ว เราหาสิบอันนะ จี เอ็ม นะ ไม่ออกมาเลยเหรอ จะไม่ออกมาจริงๆเหรอ โอ้โห สุดยอด มา ครั้งแรกทำท่าเหมือนจะดีออกมาเลย เอาเต็มอีก อีเวนต์อื่นๆ ขาย ขายอันนี้แหละ มันมาอยู่ในนี้ ตอนแรกออกมานะ ออกมาแบบอันแรกเลยอะ แล้วก็หายไปเลย เธอมาให้อยากแล้วก็จากไป โห มันเต็มจนได้อะ โอ้โห สุ่มจนเต็มแล้วมันยังไม่มาอีกอะ อะไรกันเนี่ย ทำไมเดี๋ยวนี้อีเวนต์มันยากจัง เพชรก็หายากนะ โอเค อันที่สองมา อันที่สองนะ อันที่สอง อันที่สามไม่มา อันที่สาม ไม่มา อันที่สามไม่มา สุดยอด ต้องต้องได้แล้วแหละ อันเนี้ยต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ไม่มา โอ้โห ขึ้นมาสามแสงแบบน่าลุ้นอะนะ ไม่มา มีแสงไหม โอเค อันที่สาม S มาเลยได้ไหม อันที่สี่ โอเค อันที่ห้า มา อันที่ห้ามา รู้สึกพันนี้จะออกนะ ออกดีนะพันเนี้ย เปลี่ยนเป็นเรือบังแล้วอะ นี่คือสูตรใช่ไหมทุกคน ทุกคนต้องมาเปลี่ยนเป็นเรือบังแล้วถ้าใครจะสุ่ม อันที่ห้าใช่ไหม มาเถอะ จะตกจากหมื่นแล้วนะทุก <laughs> เพจที่อุตส่าห์เก็บมาเนิ่นนาน เพราะว่าข้ามมาหลายอีเวนต์ไง อันที่ห้ามาเถอะนะ อันที่ห้า โอ้โห สุดสุด ต้องมาแล้วแหละ ของฟรีต้องมาแล้วแหละ จังหวะเนี้ย โอ้โห แสงอย่างนี้มาแน่นอน ไม่มา อะไรเนี่ย ไอ้บวก ไม่ อันที่ห้ามา ไม่ เฮ้ย เหนื่อย เอาต่อ S เขาบอกว่ามี S ที่เป็นอันนี้ด้วย วัตถุดิบมา เขาทำไมเขาสุ่มได้ S กัน แต่เราไม่ได้อ่ะ อันที่ห้าใช่ไหม โอเค ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่ไหม อันที่ห้า เอากดผิดอีก โอเค เพิ่งอันที่ห้า ได้ครึ่งทางแล้วนะ <laughs> สามพันคือครึ่งทาง อาจจะปิดนะ ต้องปิดไม่ ต้องปิด มันต้องปิด อันที่หก โอ้โห เอบวกอันที่หกมา มา เอบวกอันที่หกมา ไม่ออก สุดยอด โอ้โห แสงมาเยอะขนาดนี้คือสุดๆอะบอกเลย มา มันต้องมา อันที่หก อันที่เจ็ด ไอ ไข่อะไรมา ช่างมัน อันที่เจ็ด อันที่เจ็ด โอ้โห จะตกจากหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแล้ว ไม่มา อันที่เจ็ด อันที่เจ็ด ไม่มา มันต้องมาสิ โอ้โห อะไรเนี่ย เต็มอีกแล้ว เต็มอีกแล้ว เกคะแนนของขวัญบ้าง เผื่อๆมาจากนี้ไง เพราะเราจะตกจากหมื่นแล้ว เพชรที่เราเก็บมาเนิ่นนาน อีกสี่อัน ต้องมาแล้วแหละ A บวกอะ ของฟรีอะ มาเถอะ มันไม่คิดจะออกมาจริงๆหรอ จะร้องทำไมแมว อืม อันที่หกอยู่เลย อันที่เจ็ดมาเถอะนะ อันที่เจ็ดอยู่ไหน มาเถอะ เหนื่อยแล้วนะ ตกจากหนึ่งหมื่นแล้วนะ อีกสี่อันเอง คำว่าอีกสี่อันเองเนี่ย อันที่เจ็ดมันก็ต้องมาเลย ใช่ เราเชื่ออย่างนั้นอะ ไม่ออก โอ้ เริ่มเกลือละ เริ่ม เริ่ม เริ่มเกลือแล้ว มันสุดๆอะ บอกเลย อีเวนต์แบบเนี้ย แจกเพชรมาก็น้อย อีเวนต์ก็เริ่มยากขึ้น เหมือนจะไล่ผู้เล่นอะ จริงๆมันไม่ออกมาจริงๆหรอ เราไม่อยากหมดเยอะอะ เฮ้ย <laughs> เราไปสุ่มอันเดียวทำไมวะ นั่น กดผิดเอง มันก็ต้องมาแหละในของขวัญไง เผื่อจะประหยัด มันก็ไม่ออกมาเลยไง เนี่ย ไม่ออกมาเลย ออกมาเถอะ ออกมาเถอะ ไม่มา เอาโห เต็มอีกแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย มาต่อกัน เราเหลืออีกสี่อัน ทุกคน สี่อัน มาเถอะนะ A บวก แสง แสง S S S มาแล้วมันเป็น S Event อ่ะ มันจะดีใจ เนี่ย ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไง S ออกดีกว่า A บวกอีกนะ โอ้ เกลือ เกลือขั้นสุด ไม่มีอะไรฉุดอยู่ จะตกจาก เก้าพัน แล้วจ้า โอ้โห อีกสี่อันคือกักสุดๆอะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้โห แล้วหมดไปสี่พันแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม สี่พันแล้วเนี่ยเนี่ย โอ้ A บวก มาเถอะ อีกอันนึง ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง อีกสี่อันเนี่ย มา โอ้ แปดพันแล้ว ไม่นะ เพชร เพชรตรู รู้สึกสุ่มแบบเนี้ยมัน เออ ไม่ออก เหมือนมันจะไม่อยากออกอะ เออ เนี่ย มาละ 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 เริ่มมาละ ดีละ ดีละ บ่น บ่น ต้องบ่นถึงจะมาใช่ไหม อีกสามอัน ทุกคน อีกสามอัน ต้องมาแล้วแหละ จังหวะเนี้ย เซ็ง ในเนี้ยมาก็ได้ไหม ไม่ว่าหรอก ถ้าจะออกมา อย่า อย่าเขินกันเลย มานะ เร็วๆ พี่รออยู่นะ รองเท้าเวทมนต์ เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ รองเท้าโรลเลอร์ ทาสี มันไม่ออกมา ทำไมมันไม่ออกมา A บวกมาเถอะนะ อีกสามอันนุ่น โอเค อีกสองอัน นึกว่าจะออกมา แสง แสงมาเถอะ อย่าตกจาก แปดพัน ได้ไหม โอ้ ไม่ออก A เราพอไหมเนี่ย ตอนเนี้ย A เราพอไหม โอ้ มา มา ไม่ออก ไม่ออก โอ้โห มัน แปดพัน จริงๆด้วย <laughs> เหมือนที่เราคิดไว้เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมดไป แปดพัน ลดเหลือ ลดเหลือ แปดพัน เออ ทำใจก่อน เราต้องสุ่มต่อใช่ไหม เหลืออีกสองอันนะ ฮะ รองเท้าโรลเลอร์ทาสี พี่อุตส่าห์เก็บเพชรไว้ รออาชากับซิด ไม่ใช่รอรองเท้านินจา แต่เหมือนเราจะต้องหมดไปกับรองเท้า เอ้ย รองเท้าอันนี้แล้ว <sighs> เหลืออีก สองอัน อ๋อ เอาไงดี มันก็คงต้องสุ่มอะ ช่วยพี่ด้วยเลอบอง เลอบอง โรลเลอร์เพน มานะ A บวก ยังไม่เห็นหน้าตาเลย โอเค ต้องมาแล้วแหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ A บวก หายไปไหน A บวก อีกสองอันอะคิดจะกักไว้หรอ ฮะ จี เอ็ม จะกักพี่ไว้ใช่ไหม หมดเยอะอีกแล้ว ก็คือไม่คิดจะออกมาแล้วไง เนี่ย ดูท่าละ โอเค อีกอันเดียว อีกอันเดียว อีกแค่อันเดียวเท่านั้น ต้องออกมาแล้วไหมในกล่องของขวัญอะ โอ้โห นึกว่า A บวก แสง อ๋อ อีกอันเดียวเองนะ ทำไมไม่ให้กันล่ะ เต็มอีกแล้วเหรอ มันต้องออกมาแล้วใช่ไหม จี เอ็ม มันต้องออกมาแล้วแหละ <coughs> อ่า อีกอันเดียว อีกแค่อันเดียว โอ้ ไม่เอา A เอา A บวกแล้ว โอเค ปิดแล้ว ในที่สุดก็ปิดสักที แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ หกพันเหรอ ใช่ เราหมดไปหกพัน ใช่ไหม ใช่ โอ้ เหนื่อย แล้ว หกพัน มันคือเก็บนานมาก ขอบ่นหน่อย แล้วให้เพชรน้อยมาก เอาจริง ไม่รู้จะไปหาเพชรมาจากไหน นอกจากแบบ เหนื่อยกับเซิร์ฟเนี้ย มาแลกกัน ห้าอัน เราพอไหมเนี่ย A น่ะ น่าจะพออยู่ พออยู่แหละ โอเค พอ <coughs> แลกมาเลย เรามาแลกจี้สุดฮิตกัน <laughs> ว่า จะฮิตจริงไหม รองเท้ากระโดดเรามีแล้วนะ คือเรามีหมดแล้วแหละที่พวกนี้แต่ขอหมวกกำแพงเหล็กมาทำออฟอีกสัก จี้หนึ่งได้ไหม ไม่ออก อ๋อโอเค คือเราจะเติม แปดสิบเก้า บาทแน่ๆแหละ เพราะว่าจี้มันโหดกว่าไง คือเพิ่มเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ มันดีมากอะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีนะครับ บ๊ายบาย